ครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับท่านใดอยากได้นกฝึกต่อนะครับ อายุดีนะครับ แต่ยังไม่ผ่านการฝึกนะครับราคาเบาๆโทรมาสอบถามได้เลย ตัวนี้มีอ่างหนึ่งคำนะครับ มีเป็นนกคารมนะครับ ผมต่อได้เองกับมือนะครับ ตัวนี้หนุนอ่างนะครับ ตอนต่อได้นะครับ มีคารมหนุนอ่าง มีอ่างคำหนึ่งจะอ่างคำที่สองนะครับ เป็นนกอ่างกลางนะครับ ตัวนี้ กำลังขันโยนนกเป็นนกเสียงกลางนะครับผม ขึ้นแล้วนะครับผมอายุ ขวบกว่านะครับผม นี่ครับคู่นี้ครับอายุดีนะครับ ตัวนี้เสียงเล็กคารมนะครับ ตัวขวาเสียงเล็กคารม อันนี้เสียงกลางนะครับ นกยังไม่ได้ปนอะไรเลยนะครับผม กินแต่น้ำกับข้าวเปลือกให้ขึ้นข้าวเปลือกนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเริ่มฟิตแล้วครับ ถ้ามี FC สนใจก็โทรมาสอบถามนะครับ ราคาไม่แพงนะครับหรือใครจะจัดแพ็คคู่ก็ได้ ตัวนี้คารมจัดนะครับผมเสียงเล็ก เดี๋ยวผมจะลองหานกมาเทียบมันจะคูหรือเปล่า ไม่ค่อยได้มาเล่นมันด้วยนกตรงนี้นะครับ ฟังเสียงโยนไปสักแป๊บหนึ่งก่อน ปลูกเดียวนะครับคูอ่างคารมนะครับ หนุนอ่าง ตอนต่อได้มีหนุนอ่างนะครับ นี่นะครับ ได้สนใจนะครับผม หางก็จะปุ้นๆหน่อยนะครับผม <laughs> รถผ่านไปผ่านมานะครับ ตรงนี้ ผมเอาห้อยไว้ข้างฟาร์มนะครับนี่ ข้างฟาร์มกระต่ายนะครับ โอเคครับ นี่ครับอ่างคำที่สองนะครับ ผมไม่โกหกแน่นอนนะครับผมนกเป็นไงบอกอย่างนั้นนะครับ ดูครับสู้นกนะครับ กล้องอัดมัวๆหน่อยนะครับผม นี่ครับจดคูนะครับ นี่นะครับ ยก2ก็มีอ่างคำที่2เหมือนเดิมนะครับ เป็นนกอ่างกลางนะครับผม ตัวนี้นะครับท่านใดสนใจนะครับ อยากได้นกราคาเบาๆไปปั้นนะครับผม คารมนะครับ ผมต่อเองได้กับมือนะครับ นกตัวนี้นะครับกว่าจะเหยียบโอ้โห2 ชั่วโมงนะครับ ตัวนี้ จวดนะครับ จวด ตัวนี้ก็ยังไม่ทันจวดดี ตัวเสียงเล็กตัวกลางนี่ก็ไปแล้วนะครับผม นี่ครับสู้นกนะครับสู้นกแล้วนะครับ ผมไม่เคยได้จดสักทีนะครับ เห็นแต่มันคูใส่กันเองนะครับ เดี๋ยวไปชมลาย ครับเดี๋ยวชมลายนะครับ นกก็ยังไม่ทันสวยดีครับ ต้องรออีกสักขนหนึ่ง นะครับ หางก็ยังปุ้นๆอยู่นะครับ อยู่ใกล้รถผ่านนะครับ เวลารถผ่านไปก็บินนั่ง <laughs> ก็ถือว่านิ่งนะครับนก นี่นะครับกำลังถ่ายขนยังไม่สุดดี อ่างกลางนะครับ อ่าง ตามคลิปเลยนะครับผม นี่นะครับคารมดูสร้อยคอก็รู้นะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ราคาหลักร้อยนะครับ ผมโทรมาสอบถามได้เลย อันนี้บอกกันราคาหลักร้อยนะครับผม เอาไปปั้นกันเอาเองนะครับผม นี่ครับ อาหารผมไม่มีอะไรนะครับ ดูนกยังไม่ได้ปนนะครับ คือจะให้มันขึ้นเข้าเปลือกนะครับผม นี่นะครับ คือนกคัดไว้แล้วนะครับ ผมมีอ่าง หนึ่งคำเนาะมีไม่เยอะนะครับ แต่อนาคต แต่อยู่ป่านมี2 คำนะครับ ที่ผมได้ยินเนาะ2 คำ3 คำนี่แหละ อันนี้มันยังขึ้นไม่เต็มที่นะครับ มีหนุนอ่างด้วยนะครับผม ตัวนี้เป็นเฉลย ของเจ้าพีเจนนะครับ ที่ผมไปต่ออยู่ที่สวนนะครับ นกที่สวนมา เป็นต่อทุกตัวนะครับ ที่สวนผมนะครับ โอเคครับท่านใดสนใจโทรสอบถามได้เลยนะครับ ตัวนี้ นก อายุ พร้อมไล่ฝึกนะครับผมเอาแขวนต้นไม้แล้วนะครับ อันนี้คือขันอะไรแล้วนะครับ แขวนต้นไม้ก็ขันนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่เคยย้ายนะครับ เคยย้ายอยู่คุณนกคู่นี้นะครับ ตัวนี้คารมยิ่งดีนะครับผม โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ